เมื่อวานนักข่าวพยายามยิงคำถามถามผู้กองธรรมนัสว่ามีข่าวว่า
อืม ค่ะ
พลเอกประวิตรลุงป้อมส่งเทียบเชิญ
อืม ค่ะ
อยากจะให้ผู้กองธรรมนัส
Come back
comeback พรรคพลังประชารัฐ
มาช่วยกู้พรรคในการสู้ศึกเลือกตั้งรอบหน้าเพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นอย่างไรนะคะเชิญฟังเลยค่ะ
ขอถามจุดยืนอีกนิดนึงได้ไหมคะ กระแสข่าวที่ทางด้านของพลเอกประวิตรจะเชิญกลับมาค่ะ ถ้ามีการเชิญจริงจังจริงๆเราอยากจะกลับมาพลังประชารัฐ
ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบางท่าน ได้ สัมภาษณ์กับรายการ ของ ท่านดนัยท่านหมาแก่กับแมวสาวเมื่อเช้าว่า พรรคพลังประชารัฐเขามีโครงสร้างของเขาหมดแล้ว เราจะไปแทรกแซงอะไรเขานะครับและท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ได้มอบหมาย นะครับ คณะกรรมการบริหารพรรครับผิดชอบไปหมดแล้ว ถามว่าเรากลับไปเราจะไปทำอะไร กลับไปจะไปทะเลาะกันเหมือนเดิม ไม่ใช่ครับผมออกมาแล้ว ผมมีโลกใบใหม่ของผมแล้วนะครับ ถ้ากลับไปยังเป็นสังคมเดิมๆไม่กลับครับไม่กลับอย่างเด็ดขาดนะไม่มีเรื่องนี้ครับ
ก็คือยืนยันจะไม่กลับไปพลังประชารัฐแน่นอนแล้วใช่ไหมครับ
เรายืนยันนะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้พรรคพลังประชารัฐก็ประชุมอะไรผมก็รู้รายละเอียดหมดนะครับซึ่งไม่มีประเด็นเรื่องผมนะครับ
รู้หมด
คำสุดท้ายได้ยินไหม
พรรคพลังประชารัฐเมื่อวานประชุมอะไรผมก็รู้หมดแต่ไม่มีเรื่องผม
นั่นแน่
อ้าวไปรู้พรรคเขาได้ไงอ่ะรู้หมดด้วย
ก็ไม่ได้อยู่พลังประชารัฐเขาประชุม
แล้วไปรู้ได้ไงเขาประชุมอะไรกัน
ระดับ แกนของพรรคแล้วผู้กองไปรู้ เรื่องของเขาได้อย่างไรเอา
รู้หมดรู้หมด
มีใครต่อสายรายงานทุกๆ15
เอาสิเอาสิ
นาทีได้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้
เอาโลกใบใหม่
ไม่รู้ มาดูกันต่อมาดูกันต่อ
มีคนแซวผู้กองธรรมนัสผู้กองบอกว่ามีโลกใบใหม่ของผมแล้ว
ไม่ใช่โลกใบที่สองนะ <laughs> โลกใบใหม่นะ
ด้วยความเคารพมีคนแซวผู้กองเขาหยอกนะ
อืม อืม
หยอกเพราะรักนะผู้กองเขาหยอกว่า
อืม
ผู้กองไอ้โลกใบใหม่ อย่ามีหลายทีนะอย่ามีหลายครั้งนะไอ้โลกใบใหม่
เดี๋ยวยุ่งเดี๋ยวยุ่ง